สวัสดีจ้า มื้อนี้เจ๊โฮมมาอีกแล้วนะคะ <laughs> มื้อนี้สิเข้าไปในบ้านเด้อจ้า เอากุ้งไปส่งยายเด้อจ้า มีกุ้งเต้นด้วยนะคะ กุ้งถืกลอบเด้อจ้า ก็สิเข้าไปส่งยาย ยายบ่ออกมาเด้อจ้า โยมก็ไปเห็นน้ำสวยๆ วิวสวยๆ <laughs> เห็นวิวสวยๆ มาถ่ายเบิ่งอีกกันจ้า น้ำยังบ่ได้ลดนะจ้า น้ำรอบใหม่นะคะ มื้อนี้ยายโฮมสิเข้าไปในบ้านนะจ้า <laughs> เข้าไปในบ้านนะคะ ได้เอากุ้งไปให้ยายจ้า ยายเราสิอยู่ ยายอยู่ในบ้าน เอากุ้งไปให้ยายเฮ็ดกับข้าวนะคะ ก็มาเห็นวิวก็อยากถ่ายให้เบิ่งค่ะ <laughs> วิวสวยๆ เหมือนเดิมนะคะ วิวสวยอีกแล้วจ้า ค่ะ บ่มีคนยกแล้วจ้า มื้อนี้ก็บ่มีคนยกอีกค่ะ น้ำยังบ่ลดแล้วจ้า เนี่ยน้ำขึ้นอีกแล้วค่ะ วิวสวยๆ บ้านยายโฮมนะคะ <laughs> พุ้นนะคะ น้ำมาหมุนหลุนๆ อยู่ข้างพี้ค่ะ มื้อนี้สิเข้าไปบ้านค่ะ ไปซื้อของใช้ของอยู่ของกินออกไปไว้นาค่ะ เห็นวิวสวยๆ ก็ผ่านบ่ได้นะคะ ต้องถ่ายเก็บไว้ที่ระลึกค่ะ เพราะหน้าแล้งมันจะบ่มีน้ำให้เบิ่งค่ะ สวัสดีทุกคนนะจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ มาชมคลิปเจ๊โฮมนะจ้าเด้อ ถ่ายวิวสวยๆ นี่ล่ะให้เบิ่งค่ะ วิวสวยเด้อจ้า แต่ว่าปลาบ่หลายนะจ้า ปลาบ่หลายนะคะ ค่ะ ฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้วจ้า ฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว กะถ่ายท่งไร่ท่งนา อยู่ท่งไร่ท่งนานี่ล่ะค่ะ บ่ได้ไปไสนะจ้า ยังแต่ก็เข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านก็ไปซื้อกับข้าว ยังออกมานอนนาคือเก่านะค่ะ ไปซื้อของใช้ของกินนะจ้า สะพานสวยๆ นะ สะพานนี่มันสิได้แต่ซาเล้งนะจ้า รถอันอื่นเพิ่นข้ามบ่ได้นะจ้า เพิ่นเฮ็ดน้อยคักโพด <laughs> ค่ะ เบิ่งวิวนะจ้า เจ้โฮมว่าวิวงามเด้อจ้า เพราะว่าทางอื่นจะบ่มีสวย ทางอื่นก็สวยคนละแบบ แต่ว่ามันจะหาแบบนี้ยากนะคะ หาแบบวิวมีสะดุ้งยากนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นเหมือนบ้านน้อย บ้านกระท่อมน้อย กระท่อมเล็ก เรียงรายกันไปเด้อจ้า นี่ค่ะ น้ำหลายนี่เพิ่นก็สิบ่ยกแล้วจ้า เพราะว่ามันเอาลงบ่ได้ มันสะดุ้งมันจะปลิวไปนำน้ำแล้วจ้า เพิ่นก็เลยก็สิเอาขึ้นไว้ ให้น้ำลด แต่ถ้าหน้าแล้งน้ำมันจะบ่สีนี่นะจ้า มันจะเป็นสีอันใสๆ นะค่ะ มันจะบ่สีนี่นะจ้า พุ้นน่ะ ข้าวปลาก็งามงาม เจ้าผมก็ถ่ายซ้ำแล้วไปเปิดวงนะจ้า ออกงานออกการกะวันที่ 23 นะจ้า อยู่บ้านแพงนะคะ สองวงนะคะ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อย่าลืมไปนะจ้า ยายโฮมก็สิไปทำงานคือเก่าล่ะค่ะ ยายโฮมสิไปแต่วันที่ 21 นะคะ เข้าบ้านพักวันที่ 21 ค่ะ เพราะว่าเฮาก็สิไปเตรียมงานเตรียมการ ขึ้นเวทีหยังก่อนล่วงหน้านะจ้า แต่ว่าช่วงนี้ยายโฮมบ่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีแผนกเฮ็ดอยู่จ้า แผนกเฮ็ดฉากเพิ่นก็มีต่างหากนะจ้า เฮาก็ ถ้าไปเฮาก็ไปติดตั้งเอาโลดจั่งซี้แหมจ้า ก็เข้า เพิ่นก็ประกาศให้คอนวอยเข้าบ้านพักวันที่ 21 22 หรือวันที่ 20 เนี่ยจ้า ผู้ใดพร้อมก็ไปก่อนก็ได้ค่ะ ยายโฮมก็ไปเหมือนเดิมนะจ้า มีสองวงนะคะ เปิดสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นะคะ วงหนึ่งค่ะ สองวงนะคะ เปิด มีซาเล้งผ่านนะจ้า เข้าไปในบ้านบ่ เข้าไปในบ้าน
ไปแล้วมานี่
ไปก่อน เอาจักรยานมาอยู่ ขอบใจหลาย แม่ถ่ายคลิปก่อน เอาเจ๊ฮอมนะ มันเป็นอันยูทูบแม่ มันเป็นช่องยูทูบ ลงละดิ